นี่หมอ นี่เลยครับไม่หมอว่าหมอจำบ้าน ไม่เชื่อคุณหมอนะครับ
ขั้นตอนการเปลี่ยนถุงให้กับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ
อ่า ครับ
วิธีการทำทำแผลล้างแผลให้กับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ เราก็สังเกตดูลำไส้นะคะว่าสีมันเป็นยังไง ว่าท้องแข็งมีการอาการท้องแข็งไหม มันก็เช็ดก่อนขั้นตอนแรกเช็ดพวกคราบๆเบาๆ เพราะลำไส้เขาจะเซนซิทีฟ เขาจะแบบเป็นแผลเลือดได้ง่ายมาก ต่อไปน้ำเกลือค่ะ นี่น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือสำหรับล้างแผล ต้องล้างแผลด้วยน้ำเกลือนะคะ ค่อยๆเช็ด ค่อยๆเช็ดให้ มันตัดต่อได้ใช่ไหม ค่อยๆเช็ด ดูว่า มันไม่มีแผลเลยแผลรอบนอกเพราะว่า ถ้าเราตัดตัดแป้นอะให้มันใหญ่กว่าแผลรอบนอกมันจะน้ำของอุจจาระจะทำให้เป็นกรดแล้วกัดให้เนื้อตรงรอบนอกเป็นแผลต้องต้องคอยคอยดู ว่าดูสังเกตสีลำไส้ของผู้ป่วยด้วยนะคะว่า สีออกมา ชมพูไหมถ้าชมพูสีเงี้ยมันจะออกชมพูแบบน่ารักน่ารัก เนี่ยค่ะชมพูน่ารักไม่ไม่มีรอยหมองคล้ำอะไร ถ้ามันเริ่มขึ้นเขียวหรือม่วงเงี้ยต้องรีบพาผู้ป่วยไปพบคุณหมอละ เช็ดน้ำเกลือ เช็ดจนกว่าจะ มั่นใจว่าแผลมันสะอาดแล้วอะค่ะ แต่ต้องเช็ดเบาๆถ้าตรงบริเวณตัวลำไส้แต่เช็ดได้เลย จะต้องเบามือนิดนึง แล้วก็ซับ แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ล้างแผลค่ะเช็ดให้ให้สะอาด เช็ดได้เลยบริเวณลำไส้ ตัวนี้เป็นลำไส้เล็กนะคะเพราะว่าลำไส้ใหญ่ของคนไข้ได้ตัดออกไปแล้ว ก็จะเป็นลำไส้เล็ก เขาก็จะมีการดูดซึมเร็วมาก เช็ดด้วยแอลกอฮอล์
เช็ดจนกว่า
เช็ดก็เช็ดประมาณ จนกว่าจะเรามั่นใจว่ามันเออสะอาดสะอาดแล้วดูได้จากภายนอกได้อะค่ะ
สำลีเก่าทิ้งเลยนะคะ ห้ามชุบต่อ พูดเลย ให้ดังๆ
สำลีเก่าก็ตัวเนี้ยห้ามเอาเอามาชุบอย่างนี้ห้ามนะคะ ห้ามทิ้งเลยค่ะ ใช้สำลีใหม่ตลอด เบตาดีน เบตาดีนล้างแผลอะค่ะ
อืม
ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เบตาดีนที่มันล้างแผลได้ เราก็จะ hardcore นิดนึง ลาดไปได้เลย บริเวณรอบๆแผล ทาได้เลยรอบแผลนะคะ เราต้องคอยซับตรงบริเวณลำไส้อะค่ะ ปากลำไส้เขาจะมีน้ำของเสียออกมาตลอด มันที่บอกอะค่ะ ว่าเขาจะดูดซึมเร็วมาก คนไข้ทานอะไรไปก็แบบแป๊บเดียวก็จะออก
น้ำน้ำของเสียหรืออุจจาระนั่นแหละพูดเลยเลยชัดเอาตรงๆ
ค่ะน้ำของเสียที่ออกเป็นอุจจาระค่ะ ตัวตัวตัด เบตาดีนเสร็จนี่ตัวนี้เป็นยาที่ใช้สำหรับ
มา
ของคุณพ่อนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ของตัวนี้
อืม
นะ
อืม
ค่ะ มันเป็นยาทาสำหรับ เอ่อที่
แผลแผลกดทับ
คนคนป่วยที่เป็นแผลกดทับมาค่ะ ไม่ให้แผลกดทับ cotton bud
มีไหมในเนี้ย
ตรงกล้อง
cotton bud นะคะ สำหรับปาดตรงตัวยา ตัวยาจะเป็นเนื้อเจล
ใช่ใช่
ตัวยาจะเป็นเนื้อเจลนะคะ ใสๆ ใช้ไม่เยอะค่ะ หลอดนึงใช้ได้เป็นปีเลย ทาบริเวณรอบๆแผลที่ น้ำน้ำของอุจจาระค่ะ จะออกมา เพราะว่าเขาจะกัดลำไส้ทำให้เป็น ทำให้มันเป็นแผลค่ะ ต้องค่อยๆทา แต่อย่าทาแบบ ทาเยอะจน รอบแผล เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะแปะแป้นไม่ได้ พอทาตรงนี้เสร็จเราก็ซับนะคะ ซับ อันนี้จะบอกก่อนว่าแผลของคุณพ่อเขา เป็นมานานสองปีแล้วค่ะ ไอ้ลำไส้มะเร็งลำไส้ใหญ่ แต่ว่าเราทำการล้างแผลตลอด ก็สีก็จะดูหน้าตาแบบปกติ แล้วก็ดู
แล้วก็ อ่ะ
ตัวนี้คือที่ตัดแป้นนะคะ
แป้น
ขอแนะนำให้ใช้ตัว ที่เลาะได้อะค่ะ เป็นตัวตัดแป้น แล้วก็ดูขนาดของลำไส้ว่าเท่าไหร่ เรายัดเข้าไปเลย ตัดไปตามวง ตัดไปตามวง ปึ๊บ เนี่ยถ้าเรารู้แล้วขนาดเท่าไหร่เราตัดเก็บไว้ได้เลยค่ะ เนี่ย มันจะพอดี เนี่ย มันจะออกมาแค่แค่มิลเดียวอย่าแบบอย่าตัดให้เกินวงรอบ เพราะว่าไม่งั้นน้ำของอุจจาระเขาจะมาโดนทำให้ตรงเนี้ยเนื้อตรงเนี้ยมันเป็นแผล เพราะมันเซนซิทีฟมากค่ะ มันเป็นกรด
เซนซิทีฟ
มันจะอ่อนไหวง่ายมาก ก็ซับก่อนนะคะ ก่อนที่จะแปะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ มันจะมีน้ำออกมา น้ำใสๆอย่างนี้ออกมาตลอด เนี่ยค่ะ
อืม
ควรทำแผลหลังจาก ก่อนที่จะรับประทานอาหารนะคะ อย่าทำหลังจากรับประทานอาหาร ไม่งั้น มันจะมีอุจจาระไหลออกมาตลอด เพราะว่ามันจะการทำการ
ย่อย
ย่อยได้รวดเร็วมาก จะไม่เหมือนกับทาง ถ่ายอุจจาระทางก้นนะคะ
เพราะว่ามันเป็นลำไส้
มันเป็นลำไส้เล็ก
มันเป็นลำไส้ที่ดูดซับโดยตรง
แต่ว่าวิชาการทางแพทย์ต้องลองถาม ลองศึกษาในคุณหมอ
คุณหมอ
อินเทอร์เน็ต อันอีกทีนึง อันนี้เราแค่แบบทำแผลเบื้องต้น
ก็ อันนี้คนคนไข้บางรายสามารถทำเองได้นะบอกเลย
นี่คนคนไข้บางรายสามารถทำเองที่บ้านได้นะคะ แต่ขอแนะนำให้ทำตามขั้นตอนนี้แผลจะออกมาดี ไม่ไม่ไม่มีการ ไม่มีการเป็นแผลรอบนอก แล้วเราก็เอายาตัวนี้ค่ะ พอเราแปะตรงนี้แล้วอะค่ะ เราเอายาตัวนี้ใส่คัตเติ้ลบัดอันใหม่นะคะ อันใหม่นะคะ ทาไปรอบแผลได้เลย อีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ
ทาเพื่อ
เพื่อว่าให้เขาเนี่ยค่ะ เหมือนป้องกันนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนเราไม่ได้ทาค่ะ แล้วมันเป็นแผลตรงเนี้ยเยอะมาก พอตอนนี้เราก็ ใช้ความแบบ เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์นะคะ
อืม
ประสบการณ์ในการในการใช้ตัวเนี้ย จนแบบ เออ มันไม่เป็นแผลแล้วพอเปิดออกมา แผลมันจะสีสีสวย เมื่อก่อนมันมันกัดนะคะ ตอนนี้มันแบบดีขึ้น ดีขึ้นก็เลยเราใช้เทคนิคทางบ้านเราก็ใช้เทคนิคนี้ตลอดทำแผลให้คุณพ่อ เนี่ยค่ะ นี่เราตัวนี้เป็นแป้นนะคะ ตัวนี้เป็นแป้น ที่สำหรับ
เอาเอาลงไป สำหรับเก็บ
เก็บ
กักเก็บ
กับเก็บอุจจาระค่ะ ตัวนี้คนไข้ก็จะไปขับถ่ายได้เองในห้องน้ำ
เป็นเป็นถุงเก็บ
ก็จะอยู่ได้ประมาณ
พูดภาษาชาวบ้านไปเลย
เป็นถุงเก็บ ตัวนี้ก็จะอยู่ได้เปลี่ยนแนะนำให้เปลี่ยน สามถึงสี่ วัน ห้าวันก็เปลี่ยนได้อะค่ะ
บอกว่าสามารถล้างและกลับมาใช้ได้ในกรณีคนไข้บางรายนะ
ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าไม่แนะนำ แต่ว่า ควรจะถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนก็ใช้ถุง ถ้าจะเปลี่ยนทีก็เอาอันใหม่ดีกว่า เนี่ยค่ะ ให้มันดังกรึ๊บกดลงไป เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ยมันเริ่มดำๆ เพราะว่ามันเป็นน้ำดีออกมา เป็นอุจจาระออกมาละ ตรงเนี้ย
อ่ะแล้วปลายถุง
เนี่ย ปลายถุงอ่ะ เราก็กดปิดล็อกตรงนี้ ปลายถุง
ไหนกดปิดล็อกตรงไหน
ข้าง ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้
มันจะมีตัวล็อก
จะมีหลายรุ่นนะคะ บางรุ่นก็จะไม่มีตัวนี้ให้ ตัวนี้ก็คนไข้ก็จะผูกปากถุงได้เองเลย
สามารถผูกได้โดยน้ำหนังยางทั่วไป
หนังยางนะคะแนะนำให้ใช้ หนังยาง
หนังยางดีกว่า
หนังยางรัดแกงดีกว่าตัวที่ให้มาพร้อมถุง เพราะว่าค่อนข้างไม่ทนเท่าไหร่ ตัวนี้หนังยางรัดแกง
เพราะว่า จะเหนียวและทนทานมากกว่า
มันจะเหนียวและทนทานมากกว่า
มัดขนาดตามที่คนไข้ถนัด
ก็ ค่ะ เอาตามที่คนไข้ถนัด ส่วนนี้ก็
บอกเลยอันนี้พ่อกำลัง กะระยะและมัดเองด้วยนะคะ โอเคปล่อยเลยพ่อ
โอเค
เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนถุง
ค่ะ แล้วก็ก็เอาไป
การเปลี่ยนถุงสำหรับคนไข้ที่มีการผ่าตัดลำไส้แล้วก็ต้องขับถ่ายโดยหน้าท้องนะคะ ขอ
ส่วนพวกอุปกรณ์ก็แนะนำ
ส่วนผู้ผู้อุปกรณ์
อุปกรณ์ก็แนะนำนะคะ ให้ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทุกอย่างก่อนเก็บเข้า ที่อะค่ะ ก็ เสร็จเรียบร้อยในการ เอ่อ เปลี่ยนถุงสำหรับผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่
อย่าลืมล้างมือด้วยน้ำแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่ถุงมือทุกครั้งป้องกันคนไข้ติดเชื้อ นะคะ
ค่ะ อย่าใช้มือเปล่า เดี๋ยวคนไข้ติดเชื้อจากเรา
โอเค